I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without.
ขาดโชต้าไม่ขาดใจแนวรุกสุดแกร่ง 5 ข้อก่อนเกมลิเวอร์พูลดวลนอริช 5 ข้อก่อนหงส์ดวลนอริชซิตี้ลิเวอร์พูลครับในช่วงนี้กำลังอยู่ในฟอร์มที่โดดเด่นเหลือเกินโดยพวกเขามีความฮึกเหิมเต็มเปี่ยมหลังบุกชนะอินเตอร์มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ ทำให้เกมรับมือกับนอริชซิตี้ต้องบอกเลยครับว่าหงส์แดงเต็มไปด้วยความมั่นใจอย่างแท้จริงกระนั้นข่าวร้ายก็คือการที่พวกเขาจะไม่มีดิโก้โจต้าเป็นหน่วยล่าสังหารสำหรับเกมรับณตอนนี้ก็แข็งแกร่งสุดๆเพราะมีเวอร์กิลฟันไดเป็นหลัก ส่วนคู่หูก็ไม่ว่าจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้หรือจูเอมาเตปสามารถลงเล่นร่วมกับฟันไดส์ได้อย่างสบายๆและที่สำคัญหากชนะในเกมนี้จะเป็นการโยนแรงความกดดันให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แข่งต่อจากพวกเขาในทันทีวันนี้เรามาดู 5 ข้อก่อนเกมลิเวอร์พูลดวลนอริชซิตี้กันเลยครับ ประเด็นที่ 1 สถานการณ์ของดิโก้โจต้าหนักแค่ไหนในชัยชนะเหนืออินเตอร์มิลานถึงโจเซเป้เมอาซามีข่าวร้ายที่สาวกเดอะคัพไม่อยากจะได้ยินนั่นก็คือการที่นักเตะคนสำคัญได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะผู้เล่นที่ฟอร์มร้อนแรงอย่างดิโก้โชต้าหัวหอกตัวเก่งของทีมแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากได้รับบาดเจ็บเอ็นรอบข้อเท้าโดยอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวโดยแมตช์ที่ต้องปะทะกับนอริชซิตี้ในวันเสาร์นี้เจ้าตัวหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมอย่างแน่นอนนอกจากนี้แมตช์ดวลกับยุงทองลีดยูไนเต็ดคาดการณ์กันว่าเจอร์เก้นคล็อปคงไม่ส่งโจต้าลงสนามเช่นเดียวกันเพราะพวกเขาต้องการพักนักเตะร่างกายให้เต็มที่และหวังให้หายเจ็บเนื่องจากหงส์แดงมีแมตช์สำคัญดวลกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพในวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ ประเด็นที่ 2 3 ประสานน่าจะเป็นใครน่าสนใจมากการที่ไม่มีโจต้าในแมตช์เปิดรังแอนฟิลด์รับมือกับนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องมีการปรับกลยุทธ์ 3 ประสานเพราะตอนนี้ตัวเลือกของเขาก็มีโรเบโต เฟอร์มิโน ลุยส์ ดิอาซและทาคุมิ มินามิโนะที่สามารถลงทำหน้าที่แทนกันได้ หากเป็นสมัยก่อนแน่นอนว่าบ๊อบบี้คงจะได้รับโอกาสลงเล่นยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะมีความเป็นไปได้ที่เจอร์เก้นคล็อปอาจจะเลือกขยับโมเมดซาร่าและให้ดิอาซลงทำหน้าที่กระชากเล็กเลื้อยทางริมเส้นในแมตช์เยือนอินเตอร์มิลานจะเห็นได้ชัดเจนว่าซาดิโอมาเน่ไม่สามารถจัดการแนวรับของงูใหญ่อินเตอร์มิลานได้เลยจนกระทั่งเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจส่งดิอาซลงเล่นใน 30 นาทีสุดท้ายและเป็นดาวเตะชาวโคลอมเบียสามารถปั่นป่วนเจ้าบ้านได้ตลอดอย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปอาจจะเลือกใช้3ประสานหินเหล็กไฟอีกครั้งก็ได้เพราะทั้งมาเน่เฟอร์มิโนและซาร่า ต่างเล่นกันได้อย่างเข้าขารู้ใจกันมานานโดยอาจจะส่งดิอาซลงมาสร้างความแตกต่างในช่วงครึ่งเวลาหลังก็มีโอกาสเป็นไปได้ ประเด็นที่ 3 โกนาเต้ฟานไดค์ควรได้ลงเล่นคุมแนวรับคู่กันต่อไป สถิติไม่แพ้ใคร 10 เกมทุกรายการโดยชนะ 8 เสมอ 2 ขณะที่เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขาชนะรวด 4 นัดหลังสุด แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการเล่นเกมรับที่แข็งแกร่ง โดยมีเวอร์กิล ฟานไดค์เป็นตัวหลักในแผงแบ็กโฟร์และอาลีซุงเบเกอร์คอยทำหน้าที่เฝ้าเท้าประตูอย่างเหนียวแน่น ในส่วนของคู่หูของฟานไดค์ตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปมีตัวเลือกเยอะมาก ทั้งเจอมาติปและอิบราฮิมาโกนาเต้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยในรายของมาติปถือว่าเล่นได้อย่างเหนียวแน่น เมื่อจับคู่กันกับปากหลังเหล็กชาวฮอลแลนด์ อย่างไรก็ตามฟอร์มของโกนาเต้ก็ได้การยกย่องอย่างมากมายในเกมเยือนอินเตอร์มิลาน โดยสถิติของเขาทั้งความแม่นยำในการผ่านบอล การเข้าสกัด หรือการผ่านบอลสำเร็จ โดดเด่นไม่แพ้ฟานไดค์ในเกมที่จุสเป้เมอาซาจนนักวิจารณ์มากมายยกย่องว่านี่คือคู่หูเซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง ฉะนั้นในเกมพบกับนอริชก็มีความเป็นไปได้ที่เจอร์เก้นคล็อปอาจจะให้โอกาสโกนาเต้ได้รักษาโมเมนตัมผลงานเอาไว้ต่อไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดคู่แข่งในแมตช์นี้ก็ไม่ค่อยอันตรายมากนัก ฉะนั้นการพักมาติปเอาไว้เพื่อใช้งานในเกมพบกับลีดและเชลซีน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับหงส์แดง ประเด็นที่ 4 ฟูลแบ็กจอมสร้างสรรค์โอกาส เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนกับแอนดรูโรเบอร์สันยังคงได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่ตำแหน่งฟูลแบ็กอย่างต่อเนื่อง เพราะผลงานของทั้งสองคนโดดเด่นอย่างมาก และมีผลต่อเกมรุกของเดอะเรดอย่างแท้จริง ฤดูกาลนี้นะครับหนุ่มเทรนต์ผลงานเด่นมากๆ ในการทำ 10 แอสซิสต์ให้กับทีมในเกมลีก และยังยิงอีก 2 ประตู ขณะที่โรเบอร์สันทำไป 8 แอสซิสต์กับ 1 ประตู แน่นอนว่าการเล่นเกมรุกทางกราบมีความสำคัญของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแอสซิสต์ไป 9 ครั้ง โรเบอร์สันแอสซิสต์ไป 7 ครั้ง ซึ่งทำสถิติ 16 แอสซิสต์แต่น่าเสียดายที่ทั้งคู่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานทำให้ผลงานร่วงไปอย่างน่าใจหายเลยทีเดียว แต่สำหรับซีซั่นนี้ยอดฟูลแบ็กชาวอังกฤษและสกอตแลนด์ก็กลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง และคงไม่มีอะไรผิดถ้าหากจะบอกว่านี่คือแบ็กขวาและแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดในโลกในช่วงเวลานี้จริงๆนะฮะ ประเด็นที่ 5 เปิดฉากกดดันแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการลุ้นแชมป์ลีก นี่เป็นโอกาสสำคัญเลยนะฮะที่ลิเวอร์พูลจะโยนแรงกดดันใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะพวกเขาจะได้ลงแข่งก่อน และถ้าหากหงส์แดงสามารถเก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จ นั่นจะทำให้ทีมลดช่องว่างเหลือ 6 คะแนนเท่านั้น แน่นอนว่า 3 คะแนนในแมตช์นี้มีความหมายมากๆ เพราะนอกจากจะให้เรือใบสีฟ้าต้องเครียด เพราะพวกเขามีคิวลงแข่งขันกับท็อตแนมสเปอร์ และฉะนั้นถ้าหากพลาดขึ้นมามีโอกาสในการลุ้นแชมป์ลีกเริ่มน่าสนใจขึ้นมาทันที อย่าลืมนะครับว่าเรดมีเกมอยู่ในมือ1แมตช์ในแมตช์เจอกับลีดยูไนเต็ดและยังคงมีคิวต้องพบกับแมนเชสเตอร์อีกด้วย ฉะนั้นสถานการณ์ต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในทันที แม้ว่ามันอาจจะดูเหมือนมองโลกในแง่บวก แต่เชื่อได้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลก็หวังลึกๆว่ามันจะเป็นจริงนะฮะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเราต้องนัดต่อนัดต้องได้3แต้มไปให้เรื่อยๆนะครับโฟกัสที่เราก่อนนะครับฉะนั้นนัดนี้เป็นนัดแรกที่เราจะโฟกัสนั่นก็คือการเล่นกับนอริชซิตี้นะครับถ้าหากได้3แต้มกดดันแน่นอนนะครับเพราะว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นกับทีมใหญ่อย่างสเปอร์นะครับถึงแม้ว่าสเปอร์นั้นช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ในการคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะลงเล่นทีหลังของเรานะครับนั่นก็คือเล่นในวันพรุ่งนี้นะฮะก็จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสเปอร์เรามาลุ้นกันก่อนนะครับคืนนี้ให้ลิเวอร์พูลของเราคว้า3แต้มให้ได้นะครับแต่แอดมินคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรส่วนค่ำคืนนี้แอดมินพร้อมเป็นผู้นำเชียร์นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้นะครับตามเวลาประเทศไทย 4 ทุ่มนะครับแอดมินเป็นผู้นำเชียร์เช่นเคยและกลับมาพบกันสวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your story.